ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่เกมสาวถ้ำกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามากันที่ทุนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะก็จะไปจบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมยาวๆกันไปนะฮะก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมยาวๆกันไปนะไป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 โอเคดอกแรกมาก่อนนะสามบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับผมตอนนี้เรามากันที่ bet ห้าบาทนะก็ scatter จะเข้าหรือเปล่าฮึบเอ้ยนั่นแหละโอ้โห มามาแต่วันเลยนะมาแบบงงๆด้วยนะโอ้โหอยากชอบเลยนะครับผมแม่เอ๋ยไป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 เออหือดอกแรกก็วอกกันเลยฮึบดอกที่สองก็วอกอีกอะไรวะเนี่ยโอ้โห มาสามดอกว่าวไปแบบโอเคดอกที่สี่มานะฮะหน้าเขียวไปก่อนแล้วสิบตามมานะดอกนี้แปดบาทฮึบโอ้โหรวมเป็นได้เป็นสิบสี่บาทนะฮึบหน้าเขียวมาดอกนี้สามสิบหกบาทแล้วเคเข้าต่อหมับมากระเจด้วย Y เข้าอีกนะฮะ แล้ว A กับ Q เข้ามาหกสิบห้าบาทดอกนี้ Y เข้าต่อได้ J ไปอีกหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทโอ้โหแล้วสิบมาต่ออีกสี่สิบสองบาทมีต่อไหมฮึบนั่นแหละโอ้โห A มาดอกนี้สามร้อยหกสิบโอ้โหได้ Q มาต่ออีกหนึ่งร้อยหกสิบสองไหลๆครับผมแม่เอ๋ยโอ้โหชุดนี้ได้ไปแปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาทมาแบบงงๆนะแม่เอ๋ยอยากชอบได้ K มาดอกนี้ร้อยหนึ่งนะครับผมโอ้โห งามๆเลยนะครับผมแม่ นะ เพลินๆนะครับผมเพลินๆอยากชอบเลยนะแบบนี้ฮึบ เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกเอ้ย มาหน่อยลูกโอ้โห เฮ้บ เออนั่นแหละดอกนี้หน้าเขียวมาเก้าสิบเก้าบาทเฮ้บแล้วเคมาต่ออีกสี่สิบแปดบาทเฮ้บอือนะ แต่ไปร้อยสี่สิบเจ็ดบาทคุ้มๆกันไปเลยนะครับผมนะไปกันต่อไปกันต่ออ้าวหมดแล้วนี่หว่า ลงไปได้พันหนึ่งสิบแปดบาทโอ้โหอย่างชอบเลยนะฮะแหมอย่างนี้ก็ขอเพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกันนะไปที่ bet สิบบาทนะครับผมแม่เอ๋ยยาวกันไปยาวกันไปนั่นแหละมันมาเร็วขนาดนี้นะฮะโอ้โหอย่างชอบเลยนะครับผมนะเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกนะขอกำไรอีกหน่อยลูกโอ้โห ไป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 เฮ้บ โอ้โหนั่นแหละหน้าแดงหน้าเขียวมาดอกนี้สี่สิบสี่บาทแล้ว A มาต่อยี่สิบสี่บาทมีต่อไหมฮึบ โอ้โห J มาดอกนี้ไหวเข้าโคตรไกลเลยแต่ก็ยังได้อยู่นะครับผมดอกนี้สองร้อยสิบสองบาทแม่เอ๋ยเสียดาย scatter อีกตัวไม่เข้ามางั้นได้ลุ้นก็ต่ออีกนะฮะโอ้โหได้ไปสองร้อยแปดสิบหกบาทเพลินๆกันไปนะครับผมแม่ยาวไปยาวไป J มาก่อนดอกนี้สามบาทฮึบ โอ้โห K มาต่ออีกแปดบาทฮึบ หน้าม่วงไปนะฮะยี่สิบสี่บาท โอ้โห แล้วดอกนี้หน้าฟ้าไปสิบสองบาทอือหือ นะเพลินๆกันไปเพลินๆกันไปนะครับผม เฮิบ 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 โอ้โหดูมันนิ่งเลย โอ้โห โอ้โห เจมาดอกนี้เบาๆไป แล้วหน้าเขียวมาก่อนดอกนี้ยี่สิบสี่บาทแล้วเจมาต่ออีกสามบาทฮึบ แล้วเคมาต่ออีกแปดบาทโอ้โห นะฮะไหลๆไปนะฮะ เออนั่นแหละเจกับหน้าม่วงไปฮึบ โอ้โหดูมัน โอ้โห โอ้โห หน้าเขียวไปก่อนดอกนี้สามบาทนะครับผมแม่เมื่อกี้มันนิ่งยาวจัดเอาซะเงียบพูดอะไรไม่ออกเลยนะ สิบบาทมาต่อดอกไอ้สิบบาทเลยว่าบาทห้าสิบได้เข้าดอกสิบนะแล้วหน้าเขียวมาหกบาทโอ้โหเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกแม่เอ๋ยเฮิบ เฮิบเออหน้าเขียวมาดอกนี้หกบาทฮึบ โอ้โหคิวไม่เข้าเสียดายจัดนะเมื่อกี้นะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยอย่าดูดเยอะอย่าดูดเยอะลูกคืนมามั่งคืนมามั่งดูดไปเยอะแล้วเออเจมาฮึบ แล้วหน้าทองมาดอกนี้หกสิบนะโอ้โห เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกเจกับสิบมาดอกนี้สามบาทนะครับผมฮึบแม่ มันฟันแล้วหยุดฟันแล้วหยุดไว้เฮ้ยแม่ขอไหลๆหน่อยลูกเออเจมาดอกนี้สี่บาทฮึบแม่ นิ่งเลย <coughs> โอ้ยขอไปครับผม นะสิบมาก่อนบาทห้าสิบนะครับผมแล้วหน้ามูกับเคมาดอกนี้แปดสิบนะครับผมโอ้โหแล้ววายเข้ามาอย่างเยอะนะโดยเอไปสามร้อยหกสิบฮึบโอ้โหมีวายแต่ไม่ได้ใช้เสียดายหน้าฟ้าจะจัดนะได้ไปสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทแม่เอ๋ยไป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 เอาอีกหน่อยลูกเอาอีกหน่อยขออีกขออีกฮึบ หน้าเขียวหน้าม่วงมาดอกนี้สิบหกบาทฮึบ หน้าฟ้าไปยี่สิบนะฮะ โอ้โห เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกอือหือ เออหือหน้าหน้ามัวมาก่อนฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter มาหรือเปล่า scatter มาหรือเปล่า เอ้ยนั่นแหละโอ้โห scatter เข้าด้วยนะฮะสวยๆงามๆแจ่มๆกันไปฮึบโอเคนะครับผมไปกันก่อนไปกันก่อนฮึบ ฮึบ ฮึบเออดอกที่สามมาอย่างน้อยนะเคเข้ามาก่อนสิบแปดบาทแล้วหน้ามัวมาต่ออีกสามสิบฮึบมีต่อไหมโอ้โหหยุดอีกแล้วนะฮะแม่ ไม่ไหลเลยเว้ยไม่ไหลเลยเว้ยไม่หนุกเลยโอเคเจมาดอกนี้นะเราได้ Y เข้าได้ K แน่ๆเออนั่นแหละได้ K มาดอกนี้หกสิบนะผมแล้ว A มาต่ออีกเก้าสิบหกบาท Y เข้าอีกโอ้โหแต่ Y ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะฮะแต่ไปร้อยเก้าสิบแปดบาท อือหือ มาหน่อยลูก <coughs> โอ้ย นะฮะจะไออย่างเดียวนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่รำคาญด้วยนะครับผมมันคันคอนะฮะโอเคสิบมาก่อนมีต่อมาโอเคมาชุดเบลเลอร์ดอกนี้เก้าร้อยหกสิบเจ็ดเคดอกเดียวเออนั่นแหละโอ้โหได้ไปอีกสองร้อยสิบหกบาทโอ้โหดอกเดียวนะฮะสอง combo ซัดไปพันหนึ่งนะเกือบพันสองแม่เอ๋ยเพลินๆกันไป เคมาดอกนี้ร้อยหกสิบฮึบลงมาต่อโอ้โหคิดว่าจะมีเจแถวสองไม่งั้นได้อีกแน่ๆนะฮะโอ้โหคิวมาดอกนี้สิบเอ็ดบาท ฮึบ แม่ ได้มาพันหกผมว่าคุ้มมาละ <coughs> ผมว่าคุ้มมาละนะ ผมไม่กล้าเล่นต่อเลยนะกลัวแม่งดูดคืนนะฮะเพราะช่วงก่อนหน้านี้แม่งว่าวรัวๆเลยนะฮะก็ ผมพอดีกว่าไปถอนเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปถอนตังก่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะเดี๋ยวเรามี ลิงก์ทางลิงก์ทางเข้านะฮะปักไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นเดี๋ยวเรามีวิธีสมัครให้ดูไปดูวิธีสมัครกันเลยแล้วกันไป ลุย เว็บ อ่านี่ก็เป็นวิธีการสมัครสมาชิกของ ยูฟ่าไซต์แปดแปดนะฮะก็สมัครยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมนะขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปสิบหลักนะเบอร์โทรของท่านนะครับผมเมื่อกรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะฮะแล้วก็กดยืนยันเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี เข้ามาสี่หลักนะฮะก็เราก็กรอกรหัส โอ ที พี จากมือถือของท่านนะเข้าไปเลยนะครับผมสี่หลักนะก็จะไปสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับผมนะกรอกกันเลย ฮึบนี่ฮะขั้นตอนที่สามนะครับผมก็เลือกรหัสผ่านของท่านนะใส่รหัสผ่านของท่านเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกธนาคารของท่านนะกรอกเลขที่บัญชีเข้าไปนะเท่านี้ก็เป็นอันสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็ เลือกเลยนะฮะว่าจะไปเล่นสล็อตนะเกมกีฬาหรือคาสิโนนะครับผมก็เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับผมเว็บ